<laughs>
โอ้
กูยังไม่ได้
ซ้าย
อยู่ไหนครับ หายไปเลยวะ
ขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ย
ขวาชั้นบนไม่มีอะไร คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแมงแมงแมง
ไอ้บอส
มันเปิดประตูมันกูมันเปิดประตูเอง
บอสหัว บอสล้างแค้น ไอ้บอส
มันจะเล่นกูมันจะเล่นกู ไอสัตว์ทางตันทางตันนี่
มึงเล่นน้อง
เฮ้ยขังอะไรวะ
มันบินอยู่มันบินอยู่เฮ้ยเอ้ยมันล้มมันล้ม
เออสวยสวยสวย
เออ มันใช้ส้นตีนไม่ได้เหรอวะ
เดี๋ยวนะกูเห็นใครตายเอ้ยโอ้เชี่ย
ว่าเฮียวิ่งออกข้างนอกเลย
ใช่เหรอ
ไม่
ไปลุย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาตีกู โอ้โหกูเอ๋ย เหี้ยพวกเคี้ยนี่มันถือเหี้ยอะไรกันไม่ได้หรอ
วีด่านบีเลย
น้ำมันรังผึ้งว่ะ
เฮ้ยบอส
ทำไงอ่ะ
บอสลุย
เก็บมายังไงอ่ะ
ไม่รู้ไอ้บอสมันทำไงไม่รู้
มันไปแล้ววะเฮ้ยไอ้เหี้ยผึ้งแตกรัง
เออพึ่งสายฟ้า
สายฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้
แม่งเข้ายานด้วยสัตว์
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงทำกูตาย
เฮ้ยเอาของด้วย ดังเอาไปจ่ายไปใช่ไหม ไอ้ดังเอาพัวไปใช่ปะ
น่าจะใช่ดังตายพึ่งแล้วมั้งอะ
ใช่เหรอ เชื่อไหม ดังตายแน่เลยพี่บอกว่าเกี่ยวยาง
จริงว่าตายพึ่งอะ
นั่นไงไอ้สัตว์
ว่าคุณบอสก็ตายพึ่ง
เปลี่ยนชุดแป๊บเปลี่ยนชุดแป๊บ
ไอ้เหี้ย
เอาเฮียตาย
ห่วยไอ้คุณบอสเนี่ยมึงบอกไม่กัดไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตามไม่เลิกเลย
ตอนที่ผมจับอ่ะมันฝนตกอ่ะแล้วมันไม่เฝ้านะ
ชัดเลย ชัดเลย
แค่จะมี
อ้อมต้องแบบฝนตกเหรอ
ชัดเลย
ก็ใช่
ศพ
เรียกว่าชัดเลย
ชัดเลย
มา
มาแล้วมาแล้ว
ตายไหม ไม่ตาย
ไอ้เชี่ย ไอเราก็อุตส่าห์รออยู่ในยานไอ้เหี้ยนึกว่าแม่งจะไม่เข้ามา
แม่ ให้ตายเถอะซาร่า
ใครแม่งวิ่งเข้ามาในยานก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย for real for real
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะไอ้มึงเอากุญแจเปิดดิมึงเอากุญแจเปิด
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
มึงเอากุญแจเปิดดิเปิดประตูไอ้ดัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ดัง ไม่ได้ละ
เปิดแล้วเปิดแล้ว ข้างหน้ากู ข้างหน้ากู
โอ้ shit โอ้ shit
มายอมยอมไอ้แมนโดนไอ้แมนโดน
กูโดน
ไฟหมดไฟหมดหมดไฟ มันกัดผมมันกัดผม อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่
โอ้
คุณประเทือง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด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 
อย่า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 
<laughs> ไอ้เหี้ยมี common sense หน่อย <laughs> มี common sense หน่อยสัตว์
ก็นึกว่าเก็บได้ไงเผื่อแบบติดคืนอ่ะ
โอ้ยเอ้ยแมน
เฮ้ยมี
อย่าอย่า
สองตัวสองตัว เฮ้ยอันนี้ถ้าส่องไปฉายมันจะไม่วิ่งใส่หรือเปล่า
มันตัวตลกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยไม่แน่เราอาจจะต้องมองมันอย่างเดียวถ้าเราไม่มองมันมันอาจจะวิ่งไล่หรือเปล่า
ซ้ายมีซ้ายมี
โอ้ยเอาไอ้โอ้โห
ว่าไง
ว่าไง
ยิงชัดเจน
ไป
ว่าไง
หมดแล้วฝั่งเนี้ยหมดแล้ว
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เนี่ย
โอ้
ทุบแล้วทุบแล้ว กูทุบใครตายตายห่าหมดเลย ถอยหลัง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 ขวา
มองก่อนนะมอง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
น่ากลัวจริง
อุ้ยแม่งติดเลย เยสไอ้บอสแม่งเอาเรื่องว่ะ
เฮียจุกจัด
อ้าวทางตันชิบหาย
ทางตัน
เออ
<laughs> ทางตัน
ฮะคุณบอสเปิดเหรอ
มันเปิด
เหี้ยเอ้ย
เปิดได้ด้วยเหรอ
นี่มึงเปิดประตูได้เหรอเนี่ย
เรียบร้อย
แม่งเท่ด้วยตัวเนี้ยสลามข้างหลังมึงไอ้บอส อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยจุกจ้า
อีก2 นาทีอีก2 นาที
ไอ้เหี้ยคุณบอสแม่งโคตรเสียนเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
กูว่าโดน
มันมี
จริง
สวบแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย โอ้ยพ่อมา
ได้ไงวะไอ้เหี้ย ได้ไงวะ หลายตัวด้วยอ๋อตัวเดียวตัวเดียว ชิบหายตก ชิบหายว้าย สเมลแรงกบากาเอเลนเยกา
ดึงนี่ออกประตูน่าจะปิดป่ะแต่ไฟจะดับหมด
มีตัววิ่งมามีตัววิ่งมาห้ามมองห้ามมองห้ามมอง
เฮ้ยอย่ามอง
ใครมองอ่ะ
เฮ้ย
มันคิดว่ากูมองมันวะ มาแรงมาแรงมาแรง
ไอ้แมน มึงทางไหนวะ
กูไม่กล้าตีสัตว์
ตบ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 
<laughs> เสียง
เออ
ปาปาปา
เฮ้ยกูหนักไป กูหนักแก
ทิ้งของทิ้งของทิ้งของเลยสังกะสีอ่ะ
ไอเฮียกูเผลอตีเฮีย
เรียบร้อย
โอ้ยเด็กเฮีย
กูโคตรรักพวกมึงเลยวะเฮ้ย เราร้อนเงินปะล่ะ EP เนี้ย
เอาดิ ลองเลยลองเชิงไปเลย ตัวเฮียอะไรกินอ่ะ ไอ้บอสตาย
เก็บของเก็บของตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไม่คุณบอสเมื่อกี้มันเหมือนมี ตัว อันนั้นอยู่ด้วยอ่ะ
บอสเหี้ยอะไรตายแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ได้มองอ่ะ
ไม่มีโดน
กูก็ไม่ได้มองว่ะไอ้เฮีย
โดนหมดเลย
เอ้า อะไรวะ
เฮ้ยแมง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 
จัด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 
เคนเคนเคนเออ
เออเฮ้ยอ้าว
ไอ้บอส
เฮ้ยข้างหลังมีตัวดำอีก กูมองกูมอง
เฮ้ยเฮ้ยมองโอ้โห ไม่สล็อตสี่สล็อตอะนะมึงไปหยิบ
เต็มเลยเต็มเลย
ที่ปัดผม เต็มเลยเหรอ
เออแฮนด์ฟูล
อ่าไปไป ไปไปไป
ฮะ
โอ้ยเฮีย
มีเสียงมีเสียงเฮ้ยเอาไปเอ้ย
เฮียไม่ต้องมาก็ได้มั้งเฮียหรือยังไง
มาดิ ไม่มาก็เหงาดิ
แล้วแต่
<laughs> มีไม่มั่นใจ
มีลังเลอยู่คิดอยู่
ฉายไฟดิเหี้ย
แฟวนี่ไง
อ้า <laughs> ไอ้ ดีนะกูแบบ ตั้งใจ จับภาพไอ้สัตว์นี่ แม่งไม่บอกไม่กล่าวไอ้เหี้ย ตาย
มันต้องใช้สองคนเดี๋ยวผมล่อเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้บอสไหนว่าล่อไหนว่าล่อไงไอ้บอส ว้าย
เฮียตายหมดไอ้สัส
คุย เสียงไอ้ดังกรีนมันอย่างนี้เลย
มีคนตาย ไม่ได้ไม่ได้กูจะตายอีกไอสัตว์ ไม่ไม่นะไม่ <laughs> เราเปิดไม่ได้แล้วเพิ่ง
มันไม่ยอมหนีไปแน่
เฮ้ย
ไอ้กูตาย
ไอแมนตาย <laughs> ไม่
ลาก่อนชาวโลก
เชี่ยแม่งไปไหนกันวะ เฮ้ยมีคน ชิบหายแล้ว อย่ามา อย่ามาทางนี้ <laughs> ชิบหายแล้ว <laughs> กูรอให้เอง อ้า
โห เอาไอ้ดังเข้ามาตาย
หวยเอ้ย
<laughs> เฮ้ย ช่วยด้วย
เวงลง
ช่วยด้วย ตีกูไอสัตว์ ตีกู
เหี้ย
<laughs> ตีกูไอ้เหี้ย แม่งตีทีเดียวล่วงแล้วแม่งตีกู
แม่ง
เข้ามาสียักษ์
เฮ้ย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 
เอ้า
เปิด
<laughs> เปิดเปิด
เปิด
เปิด
เปิดไอ้เหี้ย ไอ้ตาขาวไปเฮ้ย
ออกไป
ช่วยช่วย ช่วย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 
ไปไกลๆ มันไม่ไป
มันไม่ไป
ว้าฮ่ากูโดน
ใครโดนหนีมาเนี่ยไอ้เหี้ย ใครเดินหนีมันน่ะ
ไม่เห็นช่วยได้
ซาซาเกโย